ในฐานะเป็นฐานพลังงานที่สำคัญในประเทศจีน อำเภอจุนเก๋อเอ่อ อำเภอผลิตถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในมองโกเลียใน อุดมไปด้วยทรัพยากรแร่ โดยมีปริมาณสำรองถ่านหินที่พิสูจน์แล้วกว่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านตัน รองรับการขนส่งถ่านหินของ ยี่สิบห้า มณฑลของจีนด้วย ปัจจุบัน อำเภอจุนเก๋อเอ่อได้กลายเป็นฐานอุตสาหกรรมพลังงานใหม่ ตั้งแต่บริษัทต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ โดยโครงการสาธิตอุตสาหกรรมการผลิตไฮโดรเจนโซลาร์เซลล์รื่อชงในท้องถิ่น เริ่มผลิตไฮโดรเจน ซึ่งถือเป็นโครงการไฮโดรเจนพลังงานใหม่ขนาด หนึ่งหมื่น ตัน โครงการแรกของจีน ปัจจุบัน กำลังการผลิตเคมีภัณฑ์ถ่านหินในท้องถิ่น เช่นการแปรรูปถ่านหินเป็นของเหลว เป็นเมทานอล และเป็นปุ๋ย สามารถทำได้ถึง ห้า ล้านตันต่อปี เมื่อพิจารณาจากปริมาณเมทานอลสมมูล กำลังการผลิตไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านกิโลวัตต์ กำลังการผลิตแปลงเคมีถ่านหิน และพลังงานไฟฟ้าต่อปีอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านตัน คิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตและการจำหน่ายถ่านหินประจำปี